ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับอาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์นะคะและเบรกนี้เป็นเบรกสุดท้ายแล้วนะคะดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะยังเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการเบรกนี้อยู่ค่ะในเบรกแรกเราได้พูดถึงในเรื่องตำแหน่งของดวงดาวนะคะและกิจกรรมดีๆของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและโฆษณาดีๆของ PPI นะคะและเบรกที่2เราได้พูดถึงในเรื่องราวของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะในเรื่องราวของดาวประจำตัวนะคะและดาวพระพฤหัสบดีที่ให้คุณให้โทษในช่วงนี้นะคะและเลยไปถึงดาวพระเสาร์นะคะและผลของดาวพระเสาร์ในเบรกที่แล้วนะคะให้ผลร้ายในเรื่องบุตรบริวารอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะว่าในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
นอกจากจะมีปัญหากับบุตรบริวารแล้ว
ค่ะ
นะคะภพปุตตะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
นะคะคนลัคนาราศีตุลต้องระมัดระวังอะไรบ้างในช่วงดาวพระเสาร์อยู่ภพนี้คะอาจารย์
ค่ะก็ระมัดระวังเรื่องของคนในปกครองของท่านนั่นแหละนะคะก็คือความหมายดาวเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะบุตรบริวารของท่านเนี่ยก็คือจะพูดยากนะคะปกติเนี่ยคือในช่องบุตรเนี่ยบุตรแปลว่าว่านอนสอนง่ายแต่ตอนนี้ท่านที่ลัคนาราศีตุลนะคะปรากฏว่า
ค่ะ
บุตรหลานของท่านเนี่ยเป็นดาวพระเสาร์นะคะก็จะพูดยากทีนี้การที่เรารู้ปัญหาแล้วเนี่ยค่ะเราจะทำอย่างไรก็คือความหมายดาวเสาร์ค่ะดาวเสาร์เป็นดาวที่พูดยากค่ะเราก็เปลี่ยนค่ะอาจารย์เปลี่ยนจากกิริยาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพระคุณแล้วก็เป็นพระเดชประมาณนี้นะคะเราก็จะอยู่ในเชิงค่ะอาจารย์เขาเรียกว่า
ค่ะ
รู้เท่าทันดวงนะคะเป็นพี่นอบพี่เทาต่อเขาแล้วเขาก็จะยินดีต่อเรานะคะแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยค่ะจากที่ท่านโคจรที่ว่าไม่ฟังใครนะคะ
ค่ะ
พอวันที่29-30 มิถุนายนถึงวันที่1กรกฎาคมเนี่ยค่ะดาวเสาร์ท่านก็จะเดินโคจรถอยหลังนะคะก็แปลว่ากลับมาฟังเราอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งตอนแรกดาวเสาร์ท่านเดินไปเดินหน้าอย่างเดียวไม่ฟังใครนะคะแต่พอถอยมาท่านก็จะมารับฟังบ้างนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ดาวเสาร์เนี่ยท่านโคจรถอยหลังก็ยังเชื่อฟังกันบ้างก็ยังส่งผลดีค่ะคำว่าเป็นพินทุบาทก็จะลดลงด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นดาวร้ายๆนะคะโคจรถอยหลังนะคะเราก็พยากรณ์ไปตามดวงดาว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ลดกำลังความร้ายลงนะคะชะลอตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะสักพักหนึ่ง
ให้เราได้หายใจหายคอบ้างเชื่อฟังกันบ้างนะประมาณนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นทั้งบุตรบริวารรวมไปถึงลูกน้องคนใต้ปกครองและการจะทำอะไรใหม่ๆที่ต้องอาศัยบริวาร
ค่ะ ค่ะ
อาจจะยังต้องเหนื่อยอยู่หรืออาจจะยังต้องหยุดไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะต้องคิดเยอะคิดมากนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอนะคะดาวเสาร์เนี่ยออกจากภพที่5ก่อนนะคะในครั้งแรกเนี่ยนะคะวันที่19นะคะพฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
2568 เนี่ยดาวเสาร์โคจรเข้าไปที่ราศีมีน
ค่ะ
แต่ก็ยังกลับมาค่ะอาจารย์
ค่ะ
ถอยโคจรถอยหลังในวันที่ 13 กรกฎาคม 68 และพักเข้าราศีกุมอีกครั้งเป็นภพที่ 5 ของคนลัคนาตุลเนี่ยวันที่
ค่ะ
23 สิงหาคม 2568 ซึ่งอาจารย์ได้เคยพูดเอาไว้บ้างใช่ไหมคะว่าการถอยหลังเนี่ยให้ผลเสีย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปี 68 เนี่ย
ค่ะ
นะ 2568 ก็ยังต้องระมัดระวัง
ค่ะ
อยู่อีกนานจนกว่านะคะจะออกจาก เรียกว่าภพที่ 5 เนี่ยถาวรเนี่ย 13 กุมภาพันธ์
ค่ะ
2569 นะคะ แต่อาจารย์คะเรามาดูตอนนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ดาวที่ทำมุมนะคะ กับลัคนานะก็คือมีดาวเสาร์นะคะ
ค่ะ
แล้วเรามองไปที่ราศีมิถุนมีดาวจันทร์
ค่ะ
แล้วก็เรามาดูว่าดาวเสาร์ดาวจันทร์นะคะส่งผลถึงลัคนาอย่างไรคะอาจารย์ในช่วงนี้
ค่ะก็วันนี้นะคะที่เราออกอากาศกันอยู่นี้นะคะเขาเรียกว่าคนลัคนาราศีตุลหรือท่านที่มีชาวราศีตุลเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ามีดาวทำมุมตีโกณธาตุ
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นตีโกณธาตุที่เป็นตีโกณแท้ค่ะก็คือครบสามขานั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งความหมายดาวจันทร์นะคะดาวเสาร์แล้วก็ลัคนาของตัวท่านเองเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ามีดาวเสาร์ทำมุมตีโกณก็จะส่งผลให้คนราศีตุลนะคะซึ่งดาวประจำตัวก็มีอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะอาจารย์เขาเรียกว่าปีกหน้าปีกหลังเนี่ยค่ะส่งผลถึงกันหมดเลยนะคะก็จะมีเรื่องคำว่าวิตกกังวลนั่นแหละตามความหมายดาวเสาร์นะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เพราะเสาร์ถึงพระจันทร์แปลว่ามีเรื่อง วิตกกังวลใจเรื่องงานที่จะทำอยู่นี้ว่าจะเป็นไปในทางทิศใดนะคะ
วิตกกังวลนะคะ ค่ะ
ซึ่งก็มีดาวพระเกตมาอยู่ด้วยนะคะซึ่งความหมายดาวเกตตรงนี้ค่ะดาวเกตท่านมีตำแหน่งเป็นเกษตรนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะอาจารย์ท่านมี 20 องศาก็จะวุ่นวุ่นวายวายเดี๋ยวดาวพระเกตเนี่ยท่านก็จะโคจรเข้าถอยมาอยู่ในเทวีฤกษ์นะคะก็จะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นความวิตกกังวลทั้งหลายเนี่ยก็จะทำให้คนลัคนาราศีตุลหรือท่านที่มีเป็นชาวราศีตุลเนี่ยผ่อนคลายขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นที่อาจารย์บอกว่ามีดาวพระศุกร์เนี่ย
ค่ะ
อยู่ข้างบนอีกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคนเกิดวันศุกร์ ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่ารอนิรันดร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าในจิตใจในช่วงนี้อาจจะหม่นหมองหน่อยนะคะอาจารย์
ค่ะ ก็วิธีแก้ค่ะอาจารย์ความหมายที่ดาวเป็นประเนี่ยนะคะ
ค่ะวิธีแก้ดีกว่าค่ะ ค่ะ
ก็ให้เราไปทำอะไรเพื่อส่วนรวมนะคะหรือเรียกว่าจิตอาสา
ไม่ต้องคาดหวังเนาะ
ไม่ต้องคาดหวังอะไรนะคะแล้วดาวศุกร์ตรงนี้ค่ะจะส่งผลดีแน่นอนเขาเรียกว่าเป็นประก่อนแล้วประก็จะฟื้นเป็นเกษตรนะคะตรงนี้ถือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำไม่ต้องไปหวังผลนะคะแล้วก็จะได้เองเพราะว่าลัคนารา
ค่ะค่ะ ค่ะ
ศี ตุลเนี่ยเป็นราศีนระนะคะเขาก็จะบอกว่านระ11
ค่ะ
7 4 3ถ้ามีดาวอยู่ภพที่7ซึ่งวันนี้มีดาวอยู่ภพที่7เยอะมากเลยมีดาวพระอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
ดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระพุธนะคะแปลว่าสิ่งที่ท่านจะไปอาสาแล้วได้เนี่ยก็คือ1ได้รับชื่อเสียงนะคะ2ดาวพระศุกร์ก็คือได้รับเงินแต่เงินที่เป็นประเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ดาวพุธค่ะดาวพุธแปลว่าการสรรเสริญเยินยอหรือคำว่าเอกสารการติดต่อสื่อสารเนี่ยก็จะส่งผลมาถึงตัวท่านเองด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนตุลเนี่ยนะคะเรียกว่ามีดาวพระพุธร่วมเนี่ย
ค่ะ
ศุกร์พุธนะคะเรียกว่าได้คู่ธาตุ
ค่ะ เขาก็ถือว่าเป็นดาวดีนะคะอาจารย์ศุกร์พระพุธเนี่ยเขาถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ
ค่ะ ค่ะ พุธศุกร์ ค่ะ
ก็แปลว่าคนราศีตุลเนี่ยจะได้ถูกกล่าวถึงค่ะอาจารย์
ค่ะ
กล่าวถึงพูดถึงในทางที่ดีนะคะก็คือการได้รับเกียรตินั่นเองค่ะอาจารย์
ค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ธาตุที่ไม่ค่อยสมพงษ์กันเท่าไหร่เป็นอยู่ธาตุไฟแต่ว่าก็ยังไงก็แล้วแต่ก็เป็นตัวช่วยแล้วก็ยังได้นราอุดมเกณฑ์อย่างที่อาจารย์บอกอีกเพราะฉะนั้นในช่วงนี้การเจรจาก็ยังเป็นผลทำให้ท่านได้ผลประโยชน์
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเรามาดูดาวบาปเคราะห์องค์ต่อไปคือดาวพระราหูนะคะ
ค่ะ
ทายลุ่มหลงเมาให้ทายพระราหูขณะนี้พระราหูเนี่ยโคจรอยู่ในภพอรินะคะของคนลัคนาราศีตุลในช่วงนี้เป็นอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ ก็พระราหูเนี่ยปกติราหูก็จะอยู่องค์เดียวค่ะอาจารย์ทีนี้เมื่อวันที่
ค่ะ
23 เมษายนนะคะ 23 เมษายนจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนเนี่ยปรากฏว่ามีดาวพระอังคารไปร่วมอยู่ด้วยนะคะเขาก็ถือดาวอังคารเป็นเรื่องของการเงินดาวอังคารเป็นเรื่องของคู่ค้าลูกค้าลูกหานะคะก็ไปอยู่ด้วยซึ่งทำให้ภพอริตรงเนี้ยไม่มีผลเสียนะคะเขาเรียกว่าดาวคู่ธาตุไปอยู่ในภพอริก็ทำให้ราศีตุลค่ะอาจารย์คนลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านไปหาเงินค่ะอาจารย์ไปหาเงินไปหาลูกค้าไปติดต่อลูกค้าแล้วก็คู่ธาตุเนี่ยเขาเรียกว่าคู่ธาตุก็แปลว่าไกลๆนะคะอริทำให้ส่งผลดีขึ้นมานะคะก็จะทำให้ท่านได้เงินเยอะๆแต่ความหมายดาวที่เป็นคู่ธาตุเนี่ยเขาก็จะเทียบเท่ามหาจักรนะคะถ้าเป็นกิริยาเขาเรียกว่าเหนื่อยหน่อยแต่ได้ตังค์นะคะเพราะนั้นคนราศีตุลก็สู้ๆนะคะแล้วปัญหาต่างๆเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นได้คู่ธาตุก็เป็นจุดที่ดีนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ภพอริเนี่ยต้องเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะและก็เป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยแล้วก็เรียกว่าเป็นดาวทั้งคู่ค้าคู่สวนคู่ร่วมงานนะคะในเรื่องของดาวอังคาร
ค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนดาวพระราหูเองเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะก็มาตกอรินะคะก็โยงไปถึงภพที่5มีดาวพระเสาร์อยู่นะคะแต่เราจะต้องดูค่ะอาจารย์ว่าดาวพระอังคารในตอนนี้เนี่ยเรียกว่าตกอริเนี่ยในเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องการเสียเงินเสียทองนะคะในเรื่องต้องจ่ายเงินไปกับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เรียกว่าประกันภัยต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คนตุลเนี่ยจะต้องรอนะถึงเมื่อไหร่คะอาจารย์ถึงจะผ่อนคลายขึ้น
ค่ะ ก็คือการ
ค่ะ
เสียเงินตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเสียเงินแต่ส่งผลดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งผลดีก็จนถึงวันที่2 มิถุนายนใช่ค่ะ
2 มิถุนายนนะคะค่ะ
ก็แปลว่าที่เราไปเหนื่อยไปต่อสู้มาครั้งเนี้ยก็จะได้เงินและ
ค่ะ
สำฤทธิ์ผลได้แน่ๆเนี่ยค่ะก็คือตั้งแต่วันที่2มิถุนาเป็นต้นไป ดาวการเงินของท่านเนี่ยก็จะเป็นเกษตรแล้วนะคะก็ส่งผลดี
อ้าวค่ะดีใจด้วยนะคะ
ก็ถือว่าที่ไปเหนื่อยไปต่อสู้มาเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าสำฤทธิ์ผลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเหนื่อยก็ไม่เป็นไรค่ะสู้ๆนะคะราศีตุลค่ะ
ค่ะ เรียกว่ามีดาวทำมุมเขาเรียกว่าปลายหอกนะคะ
ค่ะ
เรียกว่ามีดาวอยู่ทั้งภพอริและภพมรณะนะคะภพมรณะมีดาวพระมฤตยูและดาวพระพฤหัสบดีภพอริมีดาวพระอังคารและพระราหูนะคะเรียกว่าทำมุมปลายหอกทิ่มลัคนาซึ่งก็ช่วงนี้ตุลก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูดาวองค์ต่อไปนะคะดาวพระมฤตยูนะคะ
ค่ะ
ทายภัยอาเพศให้ทายพระมฤตยูนะคะขณะนี้ดาวมฤตยูนะคะโคจรอยู่ในภพมรณะของคนลัคนาราศีตุลนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะเรียกว่าในเรื่องคู่หุ้นส่วนเนี่ยตุลเนี่ยเจอดาวมฤตยูเล็งมานานจนดาวมฤตยูเนี่ยออกจากภพมรออกจากภพปัตตนิเข้าภพมรณะก็ดีใจด้วยในเรื่องคู่ค่ะอาจารย์เป็นอย่างไรคะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ก็คือดาวมฤตยูท่านเป็นดาวบาปเคราะห์เนี่ยค่ะตอนนี้ก็โคจรไปสมทบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับดาวพฤหัสบดีนะคะตรงนี้เขาถือว่าเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวค่ะอาจารย์
ค่ะ
มรณะก็หมายถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะสมทบกันเนาะคือฤกษ์เสียภพเสียอันนี้ทายเสียแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ว่ามรณะจะมีเรื่องของคำว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะสูญหายตายจากถ้ามรณะเนี่ยร่วมกับมฤตยูก็แปลว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเกิดขึ้นกับใครก็แปลว่าตัวของท่าน คนรอบๆข้างของท่านหรือว่าสิ่งของของท่านเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการเสียหายนะคะเป็นระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านให้โทษอยู่นะคะก็จนถึงวันที่10มิถุนายนนะคะตรงนี้ก็จะส่งผลให้ดาวพฤหัสบดียังหมายถึงการเงินด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของการเสียเงินนะคะที่จะเกิดขึ้นแบบมฤตยูก็ปรับแบบกระทันหันฉับพลันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะคะว่าหากมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ตามเนาะท่านจะได้ไม่ตกอกตกใจนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูท่านถือว่าท่านเป็นดาวร้ายนะคะเพราะว่าท่านเสวยฤกษ์โจโรอย่างที่ว่านะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมฤตยูเนี่ยโคจรหนึ่งราศีใช้เวลา7ปี
ค่ะ
นะคะจนไปถึงนะคะ กรกฎาคม 2572 นะคะแต่เดี๋ยวเรารอดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรผ่านไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวมฤตยูเนี่ยเรียกว่าจะอยู่ภพมรณะองค์เดี่ยวๆองค์เดียว
ค่ะ
นะคะ ซึ่งมฤตยูเนี่ยมีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ปุตตะไปมรณะ
ค่ะ
ก็จะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่อง บุตรหลาน
อ่า ตรงนี้ค่ะอาจารย์คือความหมายดาวพฤหัสบดีเนาะดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนด้วยนะคะการเรียนการมรณะเนี่ยถ้าดาวมฤตยูเนี่ยท่านส่งผลดีนะคะเมื่อดาวมฤตยูท่านเสวยฤกษ์ภูมิปาโลและภูมิปาโลแล้วนะคะ
ค่ะ ดา วมฤตยู ค่ะ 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 ค่ะ
ก็แปลว่าท่านลัคนาราศีตุลที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่มรณะก็แปลว่าท่านอาจจะต้องเสียเงินพาบุตรหลานไปเรียนที่ต่างประเทศหรือตัวท่านเองเนี่ยไปเที่ยวนะคะหรือไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศก็จะส่งผลดีมากๆเพราะว่ามฤตยูท่านเสวยฤกษ์เต็มเขาเรียกว่าบูรณะฤกษ์แล้วเพราะฉะนั้นมรณะตรงนี้ก็ไม่ส่งผลเสียแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนู่นล่ะค่ะอาจารย์เดือนสิงหาคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปีพ.ศ. 2567 นะคะดาวพฤหัสบดีก็จะส่งผลดีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมฤตยูก็ยังอยู่กับคนลัคนาราศีตุลอีกนานในภพมรณะนะคะท่านอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องกับการเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะหรือบุตรหลานของท่านอาจจะไปที่ไกล
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีตุลเนี่ยจะเสียเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ก็ให้ได้เป็นผลประโยชน์ในเรื่องการเรียนการศึกษาของบุตรเอาไว้ก่อนท่านที่มีบุตรนะคะส่วนท่านที่ไม่มีบุตรนะคะก็อาจจะไป
ค่ะ ค่ะ
ลงทุน
ค่ะ
ทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ
ไปทำธุรกิจค่ะ
ธุรกิจเกี่ยวกับดาวมฤตยูที่คนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะน่าสนใจนะคะอาจารย์คิดว่ามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ที่น่าสนใจดาวมฤตยูท่านเป็นดาวปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นนะคะการลงทุนอย่างนี้นะคะพอไปอยู่มรณะเนี่ยก็แปลว่าถ้าเราจะไปค้าขายหรือทำธุรกิจกับต่างประเทศก็จะส่งผลดีมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อดาวพระมฤตยูท่านเสวยฤกษ์ภูมิปาโลฤกษ์ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับออนไลน์นะคะเกี่ยวกับอะไรใหม่ๆนะคะคนลัคนาราศีตุลนะคะให้ทำไปในเรื่องราวเหล่านี้นะคะเรียกว่าจะถูกดวงชะตานะคะเป็นอย่างมากนะคะค่ะวันนี้ก็ได้รับความรู้นะคะจากท่านอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ธัญมนสุริยศักดิ์นะคะวันนี้โดยละเอียดนะคะซึ่งก็หาฟังได้ยากนะคะค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมินะคะและทีมงานทุกท่านและขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญและดร.วรรธิดาสงขาวนะคะที่ให้พวกเราสองคนได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนก็ขอกราบขอบพระคุณและ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ